สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Wan Channel ด้วยค่ะ แม่กำปองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ อันนี้จะเป็น ทางขึ้นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะจะสองข้างฝั่งจะเป็นหมู่บ้านนะคะ จะเป็นบ้านพักบ้านโฮมสเตย์ นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านทรงเก่าแก่นะคะ อันนี้เป็นบ้านติดน้ำตกหรือริมธารนะคะ บ้านจะมีด้วยกันสองแบบจะมีบ้านพักแบบเดี่ยวนะคะ นั่งวิวข้าง ทางได้ค่ะ แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นศาลานะคะ หรือเรียกอย่างคือเป็นบ้านของลุง กับป้าคนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวัด นะคะ วัดแม่กำปองนะคะ อันนี้เป็นสถานที่วัดนะคะ จะมีสองแบบด้วยกัน แล้วก็จะมีเป็น น่าจะเป็นศาลานั่งนะคะ อีกแบบหนึ่งอยู่กลางแม่น้ำตกนะคะ แล้วมีสะพานข้าม น้ำตกไปอีกหมู่เป็นอีกฝั่งนึงนะคะ เป็นน้ำตกเลย เรียกอย่างว่าริมธารนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบหมู่บ้านแม่กำปองมันเป็นร้านคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นั่งชิลๆนั่งดื่มแบบบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักโฮมสเตย์ อยู่บ้านแม่กำปอง มีทางเดินขึ้นโฮมสเตย์ได้ แล้วก็จะเป็นชุด จะเป็นร้านชุดนะคะร้านชุดของชาวเผ่านะคะ ส่วนตอนเช้าจะมีอาหารที่ใส่บาตรจะมีน้ำเงี้ยวแคบหมูนะคะ อาหารต่างๆ แล้วก็มี ไส้อั่วนะคะ แถวนั้นจะมักกินเป็นไส้อั่วพวกน้ำเงี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ตำบล นี่เป็นบ้านหมู่ บรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะที่นี่จะเป็นโฮมสเตย์ ที่พักนะคะ แล้วเป็นร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางการเดินขึ้นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ จะมี ร้านอาหาร ที่พักแล้วก็เป็น บ้านพักของชาวบ้านแถวๆนั้นนะคะ อันนี้ก็จะมี ร้านอาหารเหมือนกันอีกแล้วเป็นบรรยากาศทางขึ้น ว่าทางขึ้นเป็นไงนะคะแล้วก็มีที่พักน้ำตก นะคะ แล้วก็เป็นอาหารการกินของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ